ปืนฉีดน้ำจะเป็นระบบ relief valve เพื่อลดแรงดัน หัวฉีดมีทั้งหมด 4 หัว สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษของบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้จะมาแนะนำเครื่องฉีดน้ำในแบรนด์ของโปโลรุ่นสปาร์ตัน 18 ซึ่งรุ่นนี้แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 182 บาร์ อัตราการไหลอยู่ที่ 650 ลิตรต่อชั่วโมง กำลังวัตต์ของมอเตอร์อยู่ที่ 3,700 วัตต์ กำลังไฟฟ้า 1 เฟสหรือ 220 โวลต์ มอเตอร์เป็น 2 โพลลำดับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยปืนฉีดน้ำ พร้อมก้านฉีด สายฉีดน้ำความยาว 8 เมตร ลักษณะการใช้งานจะเป็น copper หรือเป็นลักษณะการสวม หัวฉีด มีทั้งหมด 4 หัว เริ่มจากหัวฉีด 0 องศา 15 องศา 40 องศา และหัวฉีดเคมี ต่อไปเรามาดูคุณสมบัติพิเศษของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงโปโลสปาร์ตัน 18 เริ่มจากปืนฉีดน้ำจะเป็นระบบ relief valve เพื่อลดแรงดัน เมื่อเวลาที่เราปล่อย ไกปืนจะมี relief valve ปรับแรงดันเพื่อทำการลดแรงดันในตัวปั๊ม แต่มอเตอร์ยังทำงานอยู่แต่ว่าจะทำงานในรอบที่ต่ำลงสำหรับสปาร์ตัน 18 จะมีล้อซ้ายขวาเหมาะกับการเคลื่อนย้าย เวลาที่เคลื่อนย้ายไปทำงานในสถานที่ต่างๆทำงานโดยระบบส่งกำลังโดยใช้มอเตอร์ เป็นตัวส่งกำลังไปที่ชุดข้อเหวี่ยงหรือชุดแคร้งชุดข้อเหวี่ยงนี้ หล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่อง จุดบริเวณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่สกรูตัวด้านข้าง และจุกเติมถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านบนของชุดแข้งและยังมีจุดตาแมวหรือจุดที่เราสามารถตรวจสอบดูระดับของน้ำมันเครื่องสำหรับน้ำมันเครื่องใช้เบอร์ 15W40 ซึ่งเป็นน้ำมันเกรดรวมทั่วไป ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนต่อ 1 ครั้ง การระบายความร้อนของตัวเครื่องจะอยู่ที่ใบพัดบริเวณด้านหลังของมอเตอร์สปาร์ตัน 18 นี้มีชุดปรับแรงดันติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่อง สามารถลดและเพิ่มแรงดันได้ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน และยังมีชุดเกจวัดแรงดัน เวลาใช้งานสามารถตรวจสอบแรงดันได้ ในกรณีที่ต้องการใช้ฉีดเคมี เราก็มีชุดสายยางดูดเคมีติดตั้งมาให้ด้วย การใช้งานก็คือใช้สายยางสวมเข้าบริเวณตรงทางด้านเข้าของชุดปั๊ม ส่วนสายอีกหนึ่งข้างจะมีกรองน้ำติดตั้งไว้สามารถหย่อนลงในถังแกลลอนได้ เพื่อทำการสูบน้ำยา เมื่อต้องการใช้เคมี ให้เปลี่ยนหัวฉีดมาใช้เป็นหัวฉีดสีดำซึ่งจะเป็นหัวฉีดที่ใช้งานกับเคมี สายไฟที่ติดมากับตัวเครื่องนั้นจะไม่มีปลั๊กไฟ เนื่องจากสปาร์ตัน 18 มอเตอร์กินกำลังวัตต์สูงมากคือ 3,700 วัตต์ ไม่สามารถที่จะใช้ปลั๊กไฟได้สำหรับการใช้งานต้องต่อเข้าที่เบรกเกอร์ เพื่อป้องกันการ spark ของไฟสปาร์ตัน 18 เหมาะกับงานอุตสาหกรรมขนาดกลาง หรืองานฉีดล้างทั่วไป สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 1-2 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ผมขอจบ การแนะนำสินค้าเครื่องฉีดน้ำในแบรนด์ของโปโลสปาร์ตัน 18 ไว้เพียงเท่านี้โปรดติดตามสินค้าดีๆ และที่มีคุณภาพจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปได้ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ